อ๋อ ลมก็แห้งแห้ง เขียนงัว เขียนงัวแล้วก็จะได้ตาก เส้นน้ำตึกยาไปน้ำกัน รวด โอ้ยลมแห้งหลายเนาะ เสียงลมวือวือ ฝนหมู่หนึ่งฝน เขียนว่า ว่างแล้วละอีก บ่เกินสิบมื้อได้ปล่อยเลย อืม อันนี้ก็เหลืออีกสองแถวเอาเนี่ยเหลืออีกสองแถว ทางคุณก็เหลืออีกสองแถว โอ้ยลมไหม เฮ้ย ลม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  เดี๋ยวยิ้มแล้วก็ได้มานอน อยู่ห่มไม้ อยู่ห่มไม้อยากตากเด้อ เอา เอ๊ะว่าแม่หนึ่งไปใส่ว่า แม่หมันไหม แม่หมันบ่เห็นเลยเลยเนี่ย อยู่พี่ มันอยู่นี่กันนะ แม่นบ่ โอ้แม่นแม่นแม่นอยู่พี่บ่ได้ ว่ามันบ่เห็น เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ อ่า ไปสิได้ปล่อยแล้วล่ะ โอ้เอาเขียนเอาซะก่อน อย่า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 อีหลาอย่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 า อย่าอย่าอย่า อย่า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  โอ้คือย่านคนมา อย่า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  อย่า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  อย่าอย่า อย่าอย่า แม่นี่ไปใส่เนาะเนาะ พูด เขาห่มนอนยิ้ม เขาห่มนอน อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า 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 อ่า ยอดยอด ข้าวคุณ นี่ก็พอได้เลี้ยงอยู่หญ้าก็ได้ เลี้ยงอยู่ ไปตากเขาปีนเขาวันบัด อืม เขาปีนเขาวัน โอ้ โอ้ยลมห่างลมแน่วะ ลมหนาวคือลมหยังวะเจ้าบ่ ไปมาเขาห่ม ไม่ยิ้มมันก็มาเขาห่มแล้วเนาะ เฮ้ยเหลืออยู่ อันนี้สองแถว เออแถวหนึ่ง เหลืออยู่พุ่นสองแถว ลงไปว่างพุ่นกับสอง สองแถว เกินสามสี่คนแล้ว มาดอกเอาเนี่ย สามสี่มันก็หมด อ๋อ รถเกี่ยวไปทางไหน อ่ะหันหัวเอ้ย เออ หันละอยู่หันละ โอ้ยเสียงลมแหม ลมเขาลมเนี่ย ต้องวือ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 อยู่ อ๋อวันนี้ไว้ขึ้นบ้านไปตากเขาก่อน ตากเขาซะก่อน ไว้ขึ้นบ้านไปตากเขาซะก่อน อ้าว ถ่ายเอาคนกันนะเนี่ย <laughs> เออ